สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองพิมพ์ลายดอกนะคะ คุณลูกค้า สีที่เพนนีใส่อยู่นี้คือสีน้ำตาลนะคะ ลายดอกจะเป็นออกชมพูและชมพูเข้มอะค่ะ คุณลูกค้า detail ตัวนี้เป็นทรงคอกลมนะคะ รอบคอตกแต่งด้วยการผ้านำมาอัดพีชนะคะ รอบคอนะคะ ผูกโบค่ะ นี่นะคะ ผูกโบนี่แก้ได้นะคะ คุณลูกค้า เพนนีใส่ไซส์ S นะคะไซส์ S อก สามสิบหก สะโพกสะโพก สี่สิบ นะคะ คุณลูกค้า ความยาว ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ทรงรุ่นนี้เป็นทรงปกตินะคะเพนนีอกจริง สามสิบสาม ค่ะ คุณลูกค้า ทรงแขน สามถึงสี่ ส่วนนะคะ ขอบแขนทำกว้างนะคะ คุณลูกค้า ทรงแขนพองนะคะ ทรงแขนพอง เวลาเราทำอะไรจะได้แบบคล่องๆอะค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะ ซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ สีน้ำตาลไม่ค่อยมีนะคะ คุณลูกค้าแบบสีคลาสสิกอะค่ะ นี้ทำมาห้าไซส์นะคะ คุณลูกค้า สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ นะคะ สีน้ำตาลมีครบนะคะ มีห้าไซส์นะคะ รหัส เค ศูนย์ศูนย์สามแปด ค่ะ คุณลูกค้า เค ศูนย์ศูนย์สามแปด ผ้าเนื้อเย็นเนื้อใส่สบายนะคะ เนื้อจะมีความเหลือบๆเล็กน้อยนะคะ คุณลูกค้า เนื้อชีฟองซักง่ายดูแลง่ายค่ะ คุณลูกค้า ใส่ได้ทุกโอกาสใส่ได้ทุกฤดูกาลบ้านเราเลยนะคะ คุณลูกค้า สีเขียวนะคะ สีเขียวจะมีเฉพาะไซส์ สี่สิบสี่ นะคะ รหัส เค ศูนย์ศูนย์สามแปด สีเขียวจะมีเฉพาะไซส์ สี่สิบสี่ อก สี่สิบสี่ สะโพก สี่สิบแปด ค่ะ คุณลูกค้า ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เกือบเกือบ ยี่สิบหก นะคะ นี่นะคะ จะมีการอัดพีชนะคะ รอบคอนะคะ และโบเราก็ปรับได้นะคะ คุณลูกค้า เจาะหยดน้ำผูกโบ อันนี้สีเขียวนะคะ สีเขียวเข้มค่ะ คุณลูกค้า เน้นโชว์ลายผ้านะคะ รุ่นนี้เน้นโชว์ลายผ้า ไปใส่กับ กางเกงกระโปรงได้หมดค่ะ ให้เป็นสีเรียบๆนะคะ อันนี้สีดำนะคะ คุณลูกค้า สีดำ เค ศูนย์ศูนย์สามแปด มีไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะคะ สีดำนะคะ สีดำ ดอกจะออกน้ำตาลส้มอะค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ รหัส เค ศูนย์ศูนย์สามแปด นะคะ สีน้ำตาล ที่แม่ค้าใส่นะคะ ที่เพนนีใส่มีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ ค่ะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะคะ สีดำ มีไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ ค่ะ คุณลูกค้า มีไซส์ สี่สิบสี่ ไซส์เดียวนะคะ สนใจทักได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ